สวัสดีครับเปิดประเด็นโลกเกษตรของเราวันนี้นะฮะเราพูดถึงเรื่องของผลไม้ไทยนะครับซึ่งเป็นที่ทราบกันอยู่ว่าผลไม้ไทยนั้นเป็นที่ต้องการของทั้งตลาดในประเทศและต่างประเทศนะครับเราสามารถที่จะส่งออกผลไม้ไทยสร้างรายได้ให้แก่เกษตรกรเป็นอย่างดีนะครับแต่ที่สำคัญนะครับได้มีการวางแผนในการวางยุทธศาสตร์พัฒนาผลไม้ไทยซึ่งเกิดจากความร่วมมือของทั้งภาครัฐภาคเอกชนและทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องในการพัฒนาเรื่องนี้ดังนั้นวันนี้รายการของเราติดตามเรื่องของผลไม้ไทยกันนะครับ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์โดยกรมส่งเสริมการเกษตรในฐานะฝ่ายเลขานุการคณะกรรมการพัฒนาและบริหารจัดการผลไม้หรือฟรุตบอร์ดได้ดำเนินการปรับปรุงแผนปฏิบัติการด้านการพัฒนาผลไม้ไทยพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ หรือยุทธศาสตร์การพัฒนาผลไม้ไทยฉบับที่สามให้ครอบคลุมสอดคล้องกับยุทธศาสตร์ชาติและยุทธศาสตร์กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ตั้งแต่การจัดการผลิตรวมทั้งเพื่อแก้ไขปัญหาการตลาดสินค้าผลไม้ที่มีมายาวนานต่อเนื่องปัจจุบันผลไม้ไทยนับเป็นพืชเศรษฐกิจที่สร้างรายได้ให้กับประเทศไทยคิดเป็นมูลค่าไม่น้อยกว่า สี่หมื่นห้าพันหกร้อยสิบสาม ล้านบาทซึ่งภาครัฐได้ให้ความสำคัญในการพัฒนาและแก้ไขปัญหาเกี่ยวกับผลไม้เศรษฐกิจหลักเจ็ดชนิดได้แก่มะม่วงทุเรียนมังคุดเงาะลองกองลำไยและลิ้นจี่เพื่อผลิตผลไม้ที่มีคุณภาพและได้มาตรฐานให้เป็นที่ยอมรับของลูกค้า ทั้งนี้มีเป้าประสงค์เพื่อสร้างเสถียรภาพราคาผลไม้เศรษฐกิจทั้งเจ็ดชนิดเพิ่มผลตอบแทนและมีกำไรสุทธิเฉลี่ยเพิ่มขึ้นจาก หนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อยห้าสิบ บาทต่อไร่ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็น หนึ่งหมื่นเจ็ดพันหกร้อย บาทต่อไร่ในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ พร้อมเพิ่มมูลค่าการส่งออกผลไม้สดและผลิตภัณฑ์แปรรูปให้เติบโตเพิ่มขึ้นไม่น้อยกว่าร้อยละสิบต่อปีและการพัฒนาคุณภาพที่ได้มาตรฐาน จี เอ พี ต้องสูงขึ้นไม่น้อยกว่าร้อยละหกสิบของแปลงที่ขอการรับรอง มะม่วงเป็นไม้ผลเศรษฐกิจที่สร้างรายได้ก้อนโตให้แก่เกษตรกรไทยในแต่ละปีโดยมีอัตราการเติบโตกว่าปีละ สิบเปอร์เซ็นต์ มีปริมาณการส่งออก หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง ตัน มูลค่าการส่งออก สี่พันสามร้อยแปดสิบห้า ล้านบาท ซึ่งตลาดหลักสำคัญก็คือญี่ปุ่นและเกาหลีใต้นับเป็นไม้ผลเศรษฐกิจที่ให้ผลตอบแทนสูงมากคุ้มค่ากับการลงทุนจึงเป็นพืชเศรษฐกิจอันดับต้นๆที่เกษตรกรสนใจลงทุนอย่างต่อเนื่อง
ช่วงฤดูกาลที่มะม่วงที่อื่นไม่มีเราก็จะมาผลิตให้ออกตรง ตรงตามต้องการตลาดเอาตลาดนำก่อนนะตลาดนำการผลิตนะครับเราถึงไม่เคยประสบปัญหาเรื่องผลผลิตที่ขายไม่ได้ส่วนมากก็จะมีลูกค้าจองก่อนล่วงหน้าขายก่อน ของเราก็ข้อดีอย่างนึงคือมีบริษัทผู้ส่งออก คอนแทคไว้ เบื้องต้นแล้วก็มีอยู่สิบกว่าบริษัทที่ซื้อกับเราคุณภาพขนาดนี้ส่งบริษัทไหน ลูกไซส์ขนาดนี้บริษัทไหนต้องการนะครับเพื่อให้ผลผลิตที่เราอยู่เนี่ยขายให้หมดส่วนที่เหลือจากนั้นเราก็ยังสามารถส่งไปแปรแปรรูปนะครับเป็นไอศครีมตัวส่งตัวห้างไปเนี่ยปีนึงก็ร้อยกว่าตันเมื่อปัจจุบันเนี่ยตลาดหลักๆที่เราส่งไปส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นรัสเซียลองมาคือเกาหลีญี่ปุ่นบ้างนะครับแล้วก็ตะวันออกกลางยังมีความต้องการมากอยู่ครับช่วงนอกฤดูนี่ยังยังไม่เพียงพอต่อความต้องการนะครับเพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับอนาคตเนี่ยตัวน้ำสมุนไพรเป็นเป็นเป็นราชินีของของมะม่วง ของโลกด้วยซ้ำนะทุกคนรู้จักมะม่วงน้ำดอกไม้สีทองของเรานะครับจากนี้ไปนะครับ ทำเกษตรไม่ใช่ทำไปแปลงใหญ่นะครับทุกคนต้องทำที่กำลังเราพอมีมีทรัพย์เท่าไหร่ ทำจากแปลงเล็กขยายไปใหญ่จะง่ายกว่าเพราะเราจะเกิดความทำเกิดทักษะทำซ้ำๆเรื่อยๆแล้วก็จะชำนาญไปโดยเรียนรู้กับต้นไม้เรียนรู้กับผักเรียนรู้กับมะม่วงเรียนรู้กับทุเรียนเรียนรู้กับขนุนทุกอย่างเรียนรู้ได้หมดนะครับและปลูกแบบผสมผสานก็ได้นะครับแต่ว่าการปลูกเนี่ย อันดับแรกอย่างผมอย่างที่บอกคือต้องใจรักก่อน
การที่ผลไม้ไทยจะครองใจผู้บริโภคทั้งในและต่างประเทศนั้นนะครับก็ขึ้นอยู่ที่เกษตรกรด้วยในการที่จะต้องรักษาคุณภาพของผลผลิตให้เป็นไปตามมาตรฐานสากลทั้งเรื่องของสุขอนามัยและก็สุขอนามัยพืชด้วยนะครับดังนั้นนะครับวันนี้เราได้เห็นตัวอย่างที่ดีไปแล้วในการส่งเสริมและก็สนับสนุนจากทุกภาคส่วนนะครับเพื่อให้ผลไม้ไทยครองใจผู้บริโภคระดับโลกครับวันนี้รายการเปิดประเด็นโลกเกษตรของเราหมดเวลาลงแล้วนะครับแต่ในครั้งหน้าห้ามพลาดกับรายการของเราจะพาคุณผู้ชมไปที่ไหนต้องรอติดตามชมช่วงนี้ผมสิบสกุลพันธ์ดีลาคุณผู้ชมครับสวัสดีครับ